ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาน้อง ซูซูกิ celerio นะครับ มาทางเส้นริมโขงนะครับริมโขงนะครับจากเชียงคานมาทางสกายวอล์คเชียงคานนะครับ เราจะพามา ลองดูครับวิ่งเลาะเส้นริมโขงดูก็มีเขาบ้างสลับพื้นเรียบบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ เอ้ยไม่ใช่เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับตัว จี เอ นะครับ เอ็ม ที ธรรมดานะครับ ซูซูกิ celerio ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ ขับมาได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีอะไรครับสบายๆ นะครับ บรรยากาศก็เนี่ยครับ ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สบายอากาศก็เย็นสบายครับขับชิวๆครับไม่มีปัญหาอะไร ครับอันนี้ผม อาจจะ ใช้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือครับอาจจะสั่นนิดนึงภาพอาจจะดูสั่นดูอะไรนิดนึงครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับขับไปได้สบายๆ ขับดีครับขับสนุก ครับนี่บรรยากาศนะครับ ก็มีสลับเป็นเนิน เป็นภูเล็กๆนะครับทางโค้งค่อนข้างเยอะรถนี้ก็ เข้าโค้งได้ดีนะครับ จับถนนยึดเกาะถนนดีเข้าโค้งได้ดี บรรยากาศก็สวยงามครับมีหมอกบ้าง มีหมอกหรือไอน้ำก็ไม่รู้น่าจะเป็นไอน้ำครับ นี่นะครับสกายวอล์กน่าจะอยู่นู่นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับสกายวอล์ก อ่า นี่ไงครับสกายวอล์กเชียงคานเนี่ยครับ เลี้ยวเข้า แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เข้าไปนะครับเราจะไปตรงไปนะครับ นี่วัดท่าดีมี โอเคเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวสกายวอล์กให้ให้ดูนะครับ โอเคครับ